สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราหยุดปีใหม่ อ่าในช่วงปีใหม่นะคะ เด็กๆก็ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งไปในที่เสี่ยงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ จังหวัดเรานะคะก็โควิดระบาดเยอะอีกแล้วนะคะ เราก็ได้เลื่อนเปิดเทอมไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเรียนออนไลน์นะคะ หรือผ่านคลิปวิดีโอคุณครูไปก่อนนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ และต่อไปนะคะ คุณครูแพรวนะคะ ก็จะมาสอนนะคะ เล่มนะคะ เรียนรู้การอ่านและการเขียนนะคะ เล่มที่หกเลยนะคะ เล่มสีเขียวๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอาหนังสือขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้าที่สามนะคะ เขาบอกว่า นับและเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านสระนะคะ พยัญชนะและวรรณยุกต์นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ และเขาถามว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัว เด็กๆตอบได้ไหมว่า พยัญชนะไทยมีกี่ตัวนะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปตรงรูปดาวนะคะ มีสี่สิบสี่ตัวใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ ส่วนสระนะคะ สระมีกี่ตัวนะคะ เด็กๆก็นับดูนะคะว่าสระมีกี่ตัวนะคะ เด็กๆอ่าแล้วให้เด็กๆนะคะ มา นับดูนะคะว่า วรรณยุกต์มีกี่รูป และมีกี่เสียงนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเติมลงไปให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆไปนะคะ เด็กๆมาดูหน้าที่สี่นะคะ หน้าที่สี่เขาบอกว่า ฝึกคัดคำตามรอยปะนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึก ผัน เสียงวรรณยุกต์นะคะ อ่ะเด็กๆมาดูนะคะ ก็จะมีไม้เอก เด็กๆรู้จักไม้เอกหรือยังคะอ่ะไม้เอกก็จะขีดลงมาใช่ไหมคะ ไม้โท นะคะ ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะ เอกโทตรีจัตวานะคะอ่ะเด็กๆมาดูนะคะเขาให้คำมานะคะคำแรกก็คือ กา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 นะคะคำที่สองก็คือ จา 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 จ้า จ๋า นะคะ คำที่สามก็คือ ดา นะคะ ดา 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 นะคะ คำที่สี่ก็คือคำว่า ตา ใช่ไหมคะ ตา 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 นะคะ คำที่ห้าก็คือคำว่า บา นะคะ บา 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 นะคะ คำที่หกคำว่า ปา นะคะ ปา ป่า ป่า ปา ป๋า นะคะ คำที่เจ็ดคำว่า อา ใช่ไหมคะ อา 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 นะคะ แล้วนะคะเขาบอกว่าอักษรกลางนะคะที่ ควรเรียนนะคะก่อนนะคะมีเจ็ดตัวมีอะไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมในหนังสือก็คือมี กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลาออ่างนะคะเจ็ดตัวนี้คือ อักษรกลางนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะเขียนตามรอยปะแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะเด็กๆพร้อมเขียนชื่อข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูหน้าที่ห้านะคะเด็กๆเขาบอกว่า ฝึกคัดคำตามรอยปะนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆมาดูนะคะคำก็คือตัวอย่างนะคะกอากาใช่ไหมคะกออากาเด็กๆดูซิพยัญชนะก็คือตัวอะไรคะ ก็คือกอไก่ใช่ไหมคะ สระก็คือสระอะไรคะ สระ อาใช่ไหมคะ รูปไม่มีนะคะ ก็คือเสียงก็จะเป็นเสียงสามัญนะคะ อ่ะเด็กๆดูนะคะข้อที่สองนะคะเขาจะให้มาก็คือไม้เอกนะคะกออากาไม้เอกกานะคะอ่ะ กอไก่ก็จะเป็นพยัญชนะนะคะสระก็จะเป็นสระอา รูปก็คือไม้อะไรคะเด็กๆก็คือไม้เอกนะคะ เสียงก็จะเป็นเสียงเอกนะคะเด็กๆอ่ะให้เด็กๆนะคะสังเกตดูนะคะแล้วก็ให้เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะแล้วก็เขียนตามรอยปะมาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหม พร้อมระบายสีภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายด้วยนะคะพร้อมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะคำศัพท์ V นะคะ V van รถตู้นะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะ ตัว V A N นะคะ van แปลว่า รถตู้นะคะ ต่อไป W นะคะ whale นะคะ แปลว่า วาฬนะคะ อ่าก็จะมีตัว W H A L E นะคะ whale แปลว่า วาฬนะคะ ต่อไป X X-ray นะคะ ก็จะเป็น X-ray นะคะ เช่นเรา X-ray ปอด X-ray ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆ ก็มีตัว X R A Y นะคะ X-ray นะคะเด็กๆ ต่อไป Y โยโย่นะคะ โยโย่นั่นเอง เด็กๆเคยเล่นไหมโยโย่นะคะ ก็จะมีตัว Y O Y O โยโย่นะคะเด็กๆ ต่อไปสุดท้าย C zebra zebra แปลว่าอะไรคะเด็กๆ zebra แปลว่าม้าลายใช่ไหมคะ ก็จะมีตัว C E B R A นะคะ zebra แปลว่าม้าลายนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆก็จะเป็นคำพื้นฐานนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพรวนะคะก็จะพาเด็กๆมาอ่านคำพื้นฐานนะคะสิบคำนะคะเด็กๆเด็กๆมาดูนะคะคำที่หนึ่งนะคะปรอะประตออูตู ประตู นะคะคำที่สองนออีวอนิวไม่โท นิ้วนะคะคำที่สามนะคะ กวอาดกวาดนะคะ คำที่สี่นะคะปอากปากนะคะคำที่ห้านะคะ ปลอาปลา นะคะคำที่หก ตอแอมอแตง มอโอโม แตงโม นะคะ คำที่เจ็ดนะคะสอเอือเสือไม่โทเสื้อ นะคะคำที่แปดนะคะคำว่า ผออาผาไม่โท ภาพนะคะ ต่อไปคำที่เก้ารออะกอรักนะ คะ ต่อไปคำที่สิบ กอ อินอกินนะคะ อ่ะให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำพื้นฐานนะคะสิบคำวันนี้นะคะ พร้อมเขียนลงในสมุดนะคะ ให้สวยงามนะคะเด็กๆ ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้รับหนังสือยังไม่ได้รับนมนะคะ เด็กๆสามารถเข้ามาเอาได้ที่โรงเรียนกับคุณครูนะคะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครนะคะ ส่งการบ้านมานะคะ หรือฝึกอ่านหนังสือมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มได้นะคะ เด็กๆ คุณครูจะได้ให้แต้มสะสมความดีนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ